สวัสดีวันอังคารครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft นะครับ และวันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft หนึ่งร้อย วันนะครับ เอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วัน เราอยู่กันในวันที่ สิบสาม กันแล้วนะครับทุกคนนะ เอาละ ภารกิจวันนี้นะครับทุกคน ก็คือการเลี้ยงแมวนะครับ เลี้ยงแมวแบบว่าทุกสายพันธุ์ แต่ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่าปัญหามันเยอะมากครับคลิปนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันทีละอย่างเลยกันเนาะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปกันเลย อย่างแรกนะครับก็คือว่าปลา ปลาในทะเลเนี่ยมันค่อนข้างแบบว่ามีหลากหลายอะเนาะ ซึ่งน่าส่งผลให้ปลาของ Minecraft ปกติอะมันไม่มีเลยนะครับ แล้วทีนี้ครับ แมวใน Minecraft อะมันเรื่องมากนะครับ มันไม่กินปลาอื่นเลย นอกจากปลาของมันนั่นแหละนะครับ และนี่ก็คือปัญหาหลักในคลิปนี้นะที่ผมเจอ นั่นทำให้ผมอะต้องไปหาวิธีมาว่าปลาครับ มันจะหายังไงได้บ้างนะครับ นอกจากเบ็ดตกปลาเนาะ ดูดิครับ ผมให้มันแบบนี่ครับ คือมันกินแค่ปลาของมันอะแซลมอน มีปีปลาคอส แล้วก็มีอะไรนั่นแหละ ของปลาของ Minecraft อะครับ เออ ถ้าเป็นปลาอื่นอย่างเช่นปลาปลาฉลามเงี้ย มันไม่กินหรอกนะครับ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นปลาอะไรที่ไม่ใช่มอสของมันอะมันก็ไม่กินเลยนะครับ เออ แล้วทีนี้ครับผมก็เลยเอาปลามาลองหั่นดูนะ เผื่อว่ามันจะชอบกินนะครับ ปรากฏว่ามันก็ไม่ขึ้นหัวใจใดๆทั้งสิ้นนะครับ นั่นแหละครับคือปัญหา ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมจะเอาปลาไปย่างนะครับ เพื่อให้มันอร่อยขึ้น แต่ปรากฏว่ามันก็ไม่กินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาอะไรก็ตาม ซึ่งนั่นทำให้ผมหมดหนทางนะครับ แล้วทีนี้ผมก็เลี้ยงแมวตัวนี้ครับ เอาแมวตัวนี้มาปล่อยเนาะ แล้วก็เลี้ยง แมวตัวนี้มันมีหมวกด้วยนะ ดูดิครับ ทุกคน ปลาเหลือตัวสุดท้ายเลยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อย เสร็จแล้ว นี่ครับ เราสามารถยกปลา เอ้ย ยกแมวได้ด้วยนะ เอามาวางไว้ตรงนี้ แน่ เอาละ เดี๋ยว ผมจะลองให้มันกินปลาทุกอย่างเลยนะ โดยให้ผมเนี่ยจะเอาทำเป็นซาชิมงซาชิมิอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ แล้วมันก็ไม่กินครับสุดท้ายแล้วผมก็หมดหนทางอีกแล้วครับทุกคน ผมเลยมาย้อมใจด้วยสุนัขสีเงินนี่แล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันก็น่ารักดีนะ นี่เราเดี๋ยวผมย้ายไปที่อื่นนะ เอาให้มานั่งคู่กันกับแมวตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันมีหมวกเหมือนกัน นี่ครับดูดิ น่ารักดีนะครับ เอาละ ภารกิจวันนี้มันช่างยากเย็นกว่าวันไหนๆครับ ตอนนี้ผมเดินออกมาหาปลาเนาะ แล้วปรากฏว่าเจอกับหมู่บ้านบ้านแม่มดอะเนาะ แล้วทีนี้ครับ มันก็มี แมวสีดำครับ อยู่แถวๆนี้ อยู่ไหนแล้วเนาะ คือแมวสีดำมันก็หายากอยู่นะ นี่ครับผมก็ไปจับแมวสีดำมา แล้วก็เจอรังแตนอีกนะครับ โอ้โห มันลำบากลำบนเหลือเกิน เอาล่ะ ต่อจากนี้ผมก็จะยกแมวสีดำหนีแตน นะครับ เพราะว่าผมกลัวจะตายนะครับ ผมก็เลยรีบวิ่งครับ คือไม่กลัวแมวตายไง ผมคิดว่าแมวตัวสีดำเนี่ยน่าจะหายากนะครับ เพราะว่าไอ้บ้านแม่มดอะมันไม่ค่อยมีปะ น่าจะอย่างนั้นนะครับ ผมรีบยก แล้วก็รีบเอากลับบ้านเลยนะครับ แล้วเมื่อกี้ที่ผมฆ่าแม่มดนะครับ มันมีนี่ drop ด้วย เป็นกระเป๋าของแม่มดนะ เราลองเปิดดูเลยไหม นี่ครับทุกคน ผมได้เป็นคาถาเล่มหนึ่งนะครับ มันน่าจะมีประโยชน์นะ คาถาเล่มนี้นะครับ มันสามารถเปลี่ยนม็อบต่างๆให้กลายเป็นสลามได้ ทุกคนดูดิ นี่นะครับ เป็นสลามได้ทั้งทุกม็อบเลยนะ ซึ่งมันโคตรจะมีประโยชน์นะครับ ผมบอกเลย เราสามารถทำฟาร์มสลามได้ง่ายๆเลยนะอย่างเงี้ย นี่ครับดูทุกคนดู นะ อุ้ย โคตรเท่ วันนี้ผมเลยมีภารกิจที่ว่าผมจะต้องไปหา ปลาจาก ใต้ดินใต้น้ำใต้ทะเลนะครับ เพราะว่าผมเคยเปิดกล่องใต้ทะเลเจอปลาอยู่นะ ผมคิดว่าในนั้นนะครับ น่าจะมีของดีอยู่ อย่างเช่นปลา นะครับ นี่เจอเบ็ดด้วยนะ โอ้โห ลุงงี้เราไม่น่าทำเบ็ดเลยครับ น่าจะมาหาใต้ทะเลเนี่ยแหละ เราได้เบ็ดมาหลายอันเลยครับ ดูดิ นี่ครับ โอ้โห ลุงงี้ไม่น่าทำเลยครับ เออ แล้วทีนี้ครับ ผมได้เปิดเจอคัมภีร์เล่มหนึ่ง ผมจะตาม ขุมสมบัติอันนี้ไปเนาะ เผื่อว่ามันน่าจะเจออะไรที่แปลกใหม่สำหรับเรานะครับ ไป เราไปกันเลย ตอนนี้ผมเจอไปเหมือนเกาะเกาะหนึ่งนะครับ ซึ่งมันน่าจะเป็นสมบัตินะ ผมก็ตรงไปเลยครับ ในตัวเกมนี้มีหอยด้วยนะทุกคนดู นี่ก็หอยจริงๆอะเนี่ย หอยนะครับ หอยเลยแหละนะครับ ตรงนี้มีเต่าด้วยนะครับ ทุกคนต้องจำเอาไว้นะ เดี๋ยวว่างๆผมจะมาจับเต่า สัก อี พี หนึ่งนะครับ เป็น อี พี เต่าไปเลย โอเคครับ ผมเจอสมบัติเลยครับทุกคน นี่ครับผมได้ได้ปลามานะครับ เฮ้ย ถือว่าดีนะเนี่ย ผมคิดว่าปลานี่ครับจะช่วยชีวิตเราได้อย่างเยอะเลยครับ ตอนแรกอะนะ ผมกำลังนั่งเรือกลับนะครับ ปรากฏว่าเจอสมบัติอีกแล้วครับ ข้างในมีมีไผ่อยู่ด้วยนะครับเนี่ย ตอนแรกผมกะว่าจะไปหาแล้วนะ แต่ว่าคงไม่ต้องแล้วแหละนะครับ เฮ้ย แต่ว่ามีหมีแพนด้านี่หว่า เออ เดี๋ยวเราไปหาสัก อี พี หนึ่งแล้วกันนะครับ ผมมายังจุดจุดหนึ่งเลยครับ ปรากฏว่าเป็นไบโอมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เออ ผมหลงเลยครับ ตอนนี้ผมหลงทิศเลยครับ นึกว่าบ้านด้วยเนี่ย ต้นไม้สูงๆเนี่ย ปรากฏว่าไอไบโอมเมื่อกี้ครับ มันค่อนข้างใกล้กับบ้านเราเลยนะ ทุกคนดู นี่ครับ บ้านเราอยู่ตรงข้ามมันเองนะครับ ซึ่งใกล้มากๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมเก็บของไปนะ แล้วก็จะเอาปลามาให้กับแมวนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่านะครับ แมวนะครับ ต้องพิมพ์แมวดิ นี่ ผมคิดว่ามันน่าจะกินอยู่นะ เพราะมันเป็นปลาเหมือนกันนะ นี่ครับ เอาแมวอะไรดี แมวนี้ก็ได้นะครับ โอเค ปล่อยครับ เอ่อ ปลา ปลา ให้ไปเลยครับ โอเคครับ ไม่กิน จบคลิป วันนี้ก็เป็นวันที่เฟลอีกวันหนึ่งนะครับ ไม่เฟลหรอกนะครับ แล้วก็ได้ไปจนภัย ได้อะไรต่างๆนานา ได้ไผ่ด้วยนะ คิดในแง่ดีเราก็จะเจอ เราโชคดีนะที่เจอเต่าอะเนาะ คิดในแง่ดีไว้นะครับ <laughs> ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เป้าหมายที่เราหาก็ตามนะครับ มีคนบอกว่าระหว่างทางนั้นสำคัญกว่าเป้าหมายนะ ผมคิดว่าก็อาจจะจริงก็ได้นะ จริงๆผมก็ไม่เชื่อเท่าไหร่หรอกนะ เอาละ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยแล้วกันนะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ตอนหกโมงเย็นนะครับ บ๊ายบายครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย